กฏแห่งกรรม เรื่อง ความสุขจากสงบทางใจ ความสุขที่เกิดจากความสงบทางใจนั้น ใหม่ๆต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมมาช่วย สิ่งแวดล้อมที่สงบสงัดเช่น ป่าที่มีความสงบ ความสุขเหล่านี้ที่แรกๆต้องอิงอาศัยธรรมชาติ แต่ถ้าเรารู้จักทำความสงบใจ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ท่ามกลางเสียงอึกทึกวุ่นวาย ท่ามกลางผู้คนมากมาย เราสามารถสัมผัสกับความสงบในใจได้ ในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องออกไปท่องป่าแต่อย่างใด ความสงบใจเกิดขึ้นจากที่การฝึก แรกๆฝึกจากใจที่ยังไม่ได้รับรู้อะไร หรือหูของเราไม่รับรู้สิ่งที่มากระทบ เช่นเมื่อมาอยู่ในห้องที่ไม่มีทีวี ไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ไม่ได้รับโทรศัพท์ ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันสงบลงมากขึ้น และยิ่งรู้วิธีการทำสมาธิปิดตา ดูตามลมหายใจ กำหนดจิตมาอยู่ที่ลมหายใจ พร้อมกับวางความคิดไว้ชั่วคราว ความสงบก็จะเกิดขึ้นจากใจของเราได้ วิธีทำความสงบที่พูดนี้ เป็นวิธีที่สงบจากการที่ไม่รับรู้อะไร แต่มีความสงบอีกแบบหนึ่งคือ ความสงบที่เกิดขึ้นแม้จะรับรู้อะไรก็ตามทำได้อย่างไร อันนี้เป็นหน้าที่ของสติ เวลาที่จิตใจของเรากระเพื่อมเพราะมีอะไรมากระทบหรือรับรู้ รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ หรือคิดนึกถึงเรื่องต่างๆขึ้นมา แล้วจิตกระเพื่อมจิตหวั่นไหว ถ้าเรามีสติรู้การกระเพื่อมของใจ การระลึกรู้นั้นแหละทำให้จิตของเราคืนสู่ภาวะปกติได้ เพราะเมื่อจิตกระเพื่อมแล้วไม่ใช่กระเพื่อมเฉยๆแต่ยังไปฟุ้งตามสิ่งที่มากระทบจนเตลิดเปิดเปิงไป เรียกว่าปรุงแต่ง เมื่อใดก็ตามที่เรามีสติ การปรุงแต่งทางใจก็หายไป เรียกว่าจิตหลุดออกไปจากอารมณ์นั้น ที่มนุษย์เรามีความทุกข์ เพราะโลกมันไม่เป็นไปตามใจของเราใช่ไหม มีความทุกข์เพราะว่าผิดหวังที่เสียทรัพย์สินเงินทองใช่ไหม บางคนเสียสุขภาพรวมถึงมีปัญหาหน้าที่ทางด้านการงานอีกด้วย แต่ถ้ามองให้ดีที่เรามีความทุกข์ไม่ใช่เพราะว่าโลกใบนี้ไม่เป็นไปตามที่ใจของเรา ปัญหาก็คือว่าใจของเราต่างหากล่ะที่ต้องการบังคับกะเกณฑ์ให้โลกใบนี้เป็นอย่างที่เราต้องการ เมื่อจิตกระเพื่อม ก็มีสติรู้การกระเพื่อมนั้น เช่นมีความเครียดมีความโกรธก็รู้ว่าโกรธอยู่ เพียงแค่นั้นก็ช่วยให้ใจเรานั้นสงบไปได้ ในที่สุดไม่ต้องไปปิดหูปิดตารับรู้อะไร อันนี้เป็นวิธีการทำใจให้สงบ ที่ดีกว่าวิธีปิดหูปิดตา รวมทั้งควบคุมจิตไม่ให้รับรู้อะไร เคยมีพราหมณ์คนหนึ่งโต้เถียงกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิธีการของเขาคือการไม่รับรู้อะไรเลย ที่เป็นวิธีการฝึกจิตของพราหมณ์ผู้นี้ คือไม่ไปรับรู้อะไรไม่ว่าจะทางตาหูจมูกลิ้นกาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าวิธีการนี้ ไม่ต่างจากการทำตนให้เป็นคนหูหนวกตาบอด มนุษย์เรามีตาหูจมูกลิ้น ไว้เพื่อรับรู้โลกภายนอก ซึ่ง มันก็มีประโยชน์ทำให้มนุษย์พ้นจากอันตราย แต่ถ้าจิตของมนุษย์เราไม่ได้ฝึกไว้ มันก็จะเอาไปปรุงแต่งต่อไป แล้วนำความทุกข์มาใส่ตัวตน ใจของเราจำเป็นที่จะต้องมีสติช่วยกำกับ ความจริงสติมีในใจของเราอยู่แล้วไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่เราต้องฝึกให้มันมีความคล่องแคล่วชำนาญมากขึ้น จนกระทั่งรู้ทันอาการกระตุ้นของจิตใจ มันจะเกิดขึ้นอย่างไรเกิดขึ้นตรงไหนก็รู้ ทำให้การปรุงแต่งหมดไป สงบเพราะรู้ไม่ใช่สงบเพราะไม่รับรู้อะไร เพราะรู้โดยสติไม่ใช่รู้ด้วยความคิด นี่แหละเป็นความสงบที่ประเสริฐกว่า เพราะเป็นความสงบที่เกิดขึ้นโดยเราไม่จำเป็นต้องหนีโลกใบนี้ หรือไปหลบอยู่ในห้องพระไม่จำเป็นต้องปิดตา อยู่คนเดียวแต่สามารถสัมพันธ์กับผู้คนได้ ทำการงานต่างๆในชีวิตประจำวันได้โดยไม่ต้องทิ้งงาน สติสามารถทำใจให้สงบได้ อย่างไรก็ตามความสงบที่ประเสริฐกว่านั้นก็คือ ความสงบที่เกิดจากปัญญา อันนี้คือสงบด้วยความรู้เหมือนกัน ไม่ใช่รู้ในอาการที่เกิดขึ้นกับใจ ไม่ใช่รู้ว่าเครียดไม่ใช่รู้ว่าโกรธ รู้ว่ากำลังกลุ้มแต่รู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น ไม่น่ายึดมั่นถือมั่นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันผันแปรไปมีลาภไม่นานก็เสื่อมลาภมียศไม่นานก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็รู้ว่าไม่นานก็มีคนนินทา ไม่มีอะไรที่จะยึดให้เป็นไปตามใจของเราได้โดยตลอด ที่มนุษย์เรามีความทุกข์ เพราะว่าโลกมันไม่เป็นไปตามจิตใจของมนุษย์เหล่านั้น ความทุกข์เพราะว่าผิดหวังที่เสียทรัพย์สินเสียสุขภาพรวมถึงมีปัญหาหน้าที่การงาน แต่มองให้ดีที่เรามีความทุกข์ไม่ใช่เพราะว่าโลกไม่เป็นไปตามใจของเรา ปัญหาก็คือว่าใจของเราต่างหากที่ต้องการบังคับบัญชากะเกณฑ์ให้โลกเป็นไปอย่างที่เราต้องการ โลกก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วมีฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนแปลเปลี่ยนเป็นอาจิน ไม่ใช่ความผิดของโลกใบนี้ที่ไม่เป็นไปตามจิตใจของเรา แต่เป็นความที่ไม่ฉลาดของมนุษย์เราต่างหากล่ะ ที่ต้องการให้โลกเป็นอย่างที่ใจเราหวัง แต่ถ้าเรามีปัญญาเมื่อไหร่ก็จะรู้ว่านี่เป็นความไม่ฉลาดอย่างหนึ่ง เพราะโลกมันแปรเปลี่ยนแปรผันไป ชีวิตมันไม่เที่ยงทุกอย่างเป็นอนิจจังเป็นอนัตตา ที่ไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาให้เป็นไปอย่างที่ใจหวังได้ มีได้ก็ต้องมีเสีย มีพบก็ต้องมีจาก เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ควรละวางความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเจออะไรมากระทบ หรือประสบกับสิ่งใดก็ตาม ก็ไม่ทุกข์ไปกับสิ่งเหล่านั้น เมื่อไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าจะต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ความสงบก็เกิดขึ้นกับใจของตนเอง สงบเพราะปราศจากความทุกข์ สงบเพราะปราศจากความผิดหวัง เป็นความสงบท่ามกลางความวุ่นวายของโลกใบนี้ จะพลัดพรากสูญเสียอะไรก็ตาม หรือจะเดินเข้าสู่ความตาย ก็ไม่ว้าวุ่นใจสงบได้ เป็นความสงบเพราะรู้ไม่ใช่สงบเพราะไม่รู้ อยากให้เราสงบเพราะรู้บ้าง รู้ด้วยสติรู้ด้วยปัญญา สติจะทำให้รู้ด้วยอาการของใจ แต่ปัญญาจะทำให้รู้ด้วยสัจธรรมความจริงของชีวิตนั้น รวมทั้งของจิตของใจอีกด้วย เมื่อรู้เช่นนี้แล้วเราก็จะเข้าถึงความสงบเป็นความสงบภายในที่ไม่อาศัยสิ่งแวดล้อมภายนอก นี่แหละคือที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบ ที่ทำให้พระพุทธองค์เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีไปจากความทุกข์ไปสู่อิสรภาพไปสู่ทางฝั่งโน้น ฝั่งนี้คือฝั่งแห่งความทุกข์ฝั่งโน้นคือฝั่งแห่งความไม่มีทุกข์ พระพุทธองค์ตรัสว่าไม่มีสุขใดเสมอเหมือนความสงบ นี่เป็นความสุขที่อยากให้เราได้รู้จักเลื่อมใสและโน้มใจไปในทางนี้บ้าง แต่ก่อนอื่นต้องรู้จักความสุขสองอย่าง คนส่วนใหญ่รู้จักความสุขจากการกระตุ้นเร้า ความสุขจากการเสพจึงดิ้นรนหาสิ่งเสพ แต่ยิ่งดิ้นรนแสวงหาชีวิตก็ยิ่งว้าวุ่น ทำให้หยุดไม่เป็นหยุดไม่ได้ การหยุดก็คือความพ่ายแพ้ นี่คือความคิดของคนสมัยนี้ เพราะคนอื่นเขาพยายามวิ่งแซงจึงต้องวิ่งเรื่อยไปจนกระทั่งตายก็ยังหยุดไม่ได้ เพราะอะไร ก็เพราะว่ามีความเชื่อว่าความสุขเกิดจากการเร้าจิตกระตุ้นใจ แต่ถ้าเรารู้ว่ามีความสุขอีกประเภทหนึ่งคือความสุขจากความสงบ ไม่ใช่แค่รู้เท่านั้น แต่จิตใจยังน้อมตามและปฏิบัติตัวให้ถูกต้องด้วย โดยอาศัยสติและปัญญาเป็นเครื่องรักษาใจ เราก็จะเข้าถึงสุขโตได้เหมือนกัน คือไปแล้วด้วยดีนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ